ตายห่ากันหมดเลยเหรอ
ตายห่ากันหมดเลยเหรอ
หรือว่าเราควรมีกะหรี่ไหม
ไอ้ฉันเป็น
อ๋อเราชี้ไม่อยู่โอเค
เข้าช่องเข้าช่อง
เข้าเลยนะ
เข้าช่อง
เข้าซ่อง
領域展開。
ตายมันตายได้มันตายได้
เย้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ตายอะ
ได้พอย
พี่โบอยู่โอ้โหระยะชิบหายตัวไม่ไอ้ที่ร้านลงโอ้โหไม่แต่ละตัวตายยากเหี้ยเลย
พี่บัวพี่บัวไม่เป็นไรได้พอยได้พอย
ถ้าไม่โดนหัวตายแบบเราไหวอยู่แล้วเว้ย
ต่อยากเกิน
เฮ้ยมันทำให้ไม่ได้หรอวะ
เฮ้ยทำได้ก็ฉันไปดูซีรีส์ตั้งนาน
แต่ฮันโซโดนทีเดียวนะ
ฮันโซมันแม่นน่ะ
เอางี้พี่ก้มหัวไหนไหนไหนลองดู
ต้องเอาหัวมุดตูดเหรอ
งั้นนั่งก้มทั้งเกมได้ปะ
ก้มแล้วมันไม่เห็นจออ่ะเห็นแต่คีย์บอร์ดอ่ะเล่นไงอ่ะ
หรือเสียงพี่ก้มชีวิตจริงเหรอ
พี่เมย์ทำดี
ๆก้มแล้วเห็นขาทำไงเนี่ย
ดีที่ยังเห็นแค่ขา
ก้มแล้วเห็น
ฮะให้เก้าให้เก้า
ผมลง
ฉันหิวอยู่ฉันหิวอยู่
เอ้าเร็ว ตาบอกคนอื่นว่าอย่าโดนหัว
มันยิงตัว
โหล
มันยิงตัวเลยไปดูรีเพย์นะมันหลุดไป มันยิงกูโดนทุกนัดเลยแม่งอย่างกับไอ้สองทีอะไม่เอ้ย
ตะโกนไม่ตัดดีจริงเลย
ตอนกูทำดีไม่เคยบ่น
เอ้าสรุปตอนนี้อยากให้บ่นเนาะ
ไม่พูดแล้ว
ติด
เย่
เย่เย่
ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย
ตะโกนไม่ตัด
ตะโกน
มันยิงตัวไง พูดอยู่ว่าอย่าโดนยิงหัว
เราแก้ตัวไม่ได้อะเราตาย
ได้พูดหรือยังว่าห้ามเนี่ยบอกว่าอย่าโดนหัวแค่นั้นเลยตายก็ตายไปเถอะ
ตะโกนเย่เย่เย่
เออไม่เลือกตาเป็นอย่างนี้จริงเมื่อกี้ไอ้ยังบอกไม่รู้เรื่อง
โคตรเหมือนเร็วตาระวังเร็วตาระวัง
เฮ้ยนะขอร้อง
นาตายนาตาย
ไอ้นี่ต่อไอ้นี่ต่อ
หิวแล้วตาหน่อยฮ่า
ลิโดนค้อน เอ๊ะ
จริง
เอ้ย เอ้ย
อย่าโดนหัวแค่นั้นน่ะ
เร็วตา
ผมบอกให้นั้นเลย พี่เมย์ทำดีๆพี่เมย์
บอกแล้วเด้อ
คนเรามันต้องล้อกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็บอกแล้วว่าเรามันเชียร์สัตว์เอ้ยเหมือนกันเรียวตา
เอ้ยเร็วตาได้เพลงเกม
ไม่เชื่อ <laughs>
ถึงตายล่ะ